หลักแสนห้าต่อเดือนครับ
เอามาดูไอ้เจ้าเมืองทรัพย์กับคัมภีร์เทวดาหน่อยดิเป็นไง
ฤทธิ์เทวดาก็ เป็นนักมวยเบอร์ต้นของเมืองไทยครับระดับซุปตาไปแล้วครับแล้วก็คนนี้ครับกำลังไต่เพดาน
โอ้ยาวเหลือเกินไอ้คัมภีร์
ตอนนี้ทางด้านของฤทธิ์เทวดานะครับ
ถือว่าเป็นทีเด็ดท่านรองเมื่อเช้าเลยนะที่ผมให้ไปเนี่ยถือว่าโอเคนะ
กำลังจะ ไปทำฟอร์มในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ
เพราะว่าเสียเปรียบเหลือเกินไอ้เจ้าเมืองทรัพย์วันนี้
ก็น่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์รายใหม่อีกหนึ่งคนครับฤทธิ์เทวดาถือว่านักมวยแถวหน้าวงการมวยเมืองไทยแล้วครับพี่ชายครับ
พูดถึงหัวใจก็ไม่รู้จะสู้ได้ยังไง ช่วงหลังนี่คัมภีร์
อ่ะ ซ้ายกับขวาครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับ
ถือว่าฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะ
คลื่นลูกใหม่ด้วยกันทั้งคู่
พัฒนาตามลำดับครับ
ฟอร์มหลังดีด้วยนะครับทางด้านของคัมภีร์เทวดาครับแต่ก่อนหน้านั้นนี้ก็บอกว่าโอ้โหหัวใจไม่ดีบ้างนะครับ เสียดายรูปร่างบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งรูปร่างทั้งหัวใจครับมาหมดแล้วนะครับชนะสิทธิโชค
ช่วงหลังนี่ ชกแบบพี่ชาย
ที บี เอ็มยิมครับชนะเจคอบมาร็อกยิมครับแล้วก็มาชนะคะแนนมังกรเพชรแป๊ดสายสี่ครับสามไฟหลังชนะรวด
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ้าวนี่แหละครับมวยรูปร่างดีๆอย่างนี้ถ้าบอกว่าสวมสวมหัวใจสิงห์เมื่อไหร่ปุ๊บไปโลดเลยทีเดียว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ นึกถึงโตโยต้านะครับนึกถึงเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าสู่บริการ สิบเก้า แห่ง แล้วก็รับงานตั้ง แปด ปีแน่รถผูกถึง สิบ ปีนะ ศูนย์สอง นะครับ หกหกสอง หกห้าห้าห้า จากเคมอเตอร์ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเมืองทรัพย์ ศูนย์กีฬานาไม้ไผ่หรือว่านายกวิทย์ทุ่งสงนะครับรายนี้ ต้องบอกว่าจอมดีเดือดอยู่แล้วนะครับ อ่าหมดยกเสียก่อนครับแม่มองหน้าท้าทายไม่นับนะครับ นะครับรูปร่างโครงสร้างอยู่กับทางด้านของคัมภีร์เทวดานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสิบแปดปีครับเมืองทรัพย์ สิบเจ็ดปีจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชลูกศิษย์ของนายกวิทย์
ยกที่สอง
ดูอยู่หน้าจอทีวีครับ
ราคาอยู่แดงเอ้ยอยู่น้ำเงินตลอด
ขยับเข้าหานะครับเช่นเดียวกับนายกเอกอั้งลิ้มนะครับลูกพี
เช้าเนี่ยราคาอยู่แดงประมาณ
่เจ้าของสีเสื้อของคัมภีร์เทวดา
สามสอง อ่า มวยจะขึ้นชกใหม่ๆ
งัดศอกซ้ายนะครับ
เสมอไหนเสมอกันนะโอ้โหลูกนี้
ดูครับลูกบูลูกสู้โอ้โหลูกนี้มอนยันหลักนะครับก้นจ้ำเบ้าไปครับ
เสมอเงินเสมอแดงอยู่แป๊บเดียว
ต่อยขวาลำตัวครับเจอแข้งซ้ายของคัมภีร์เทวดาครับ
หลังจากนั้นก็อยู่น้ำเงิน ยาวเลยยกสอง
ซ้ายทั้งครอบครัวฮะ
อือ
แทงเข่าซ้ายครับโอ้โหดูฮะกระเด็นกระดอน
แต่ละดอก ไหลไหมมันซับ
นั่นแหละครับ อ่าเนี่ยครับทางด้านเมืองทรัพย์ ต้องโดนแบบนี้ครับ
โอ้โห
แล้วยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับรายนี้ต้องบอกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับใหญ่กว่าตัวครับเนี่ยครับ เป็นมวยเปิดเกมนะครับกล้าแลกกล้าลุยกล้าลงทุนกล้าปะทะหมัดฮุกซ้ายเนี่ยครับไฟที่ผ่านมาถ้าใครดูมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์แลกกับเฮอริเคนแบบนี้ครับแล้วโดนสวนหลับเลยครับ
เปิดเกมก็จริงแต่ว่า
โอ้โหต้องระวังศอกนะครับต้องระวังศอกคัมภีร์เทวดาครับโยนซ้ายยาวๆโอ้ยฮุกซ้ายก็น่ากลัวครับ
คัมภีร์
โอ้โหเรียกว่ามีจุดสลบทั้งคู่นะครับตอนนี้ครับ
ไม่ใช่ฤทธิ์เทวดา ยุทธปอง
จากอาวุธที่ออกมาแทงเข่าขวาครับเมืองทรัพย์และยกซ้ายบังเอาไว้
โอ้จะภาคเป็นพี่ชายไปแล้ว
โอ้โหน่าคิดครับคู่นี้ครับจบอย่างไรครับ
นั่นแหละครับ อ่าไม่ดูไม่ได้นะครับเนี่ยครับหมัดฮุกซ้ายมาอย่าเผลอนะครับ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
อย่าหลับตานะครับต้องบอกว่าอย่ากระพริบตาเลยครับต่อยกับเมืองทรัพย์เอาเลยครับเนี่ยครับศอกซ้ายมา
โอ้ยิ่งชกยิ่งดีนะคัมภีร์เทวดาเนี่ย โอ้ยสอกศอกสองที ศอกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้โหอีกทีหนึ่งเรียบร้อยไหม
โอ้โหคัมภีร์เทวดา โอ้โหเนี่ยครับศอกซ้ายใส่เข้าไป
น็อกไหม โอ้โหเมืองทรัพย์โดนไปเยอะเลย
ใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์เลยครับลูกนี้ขวางแล้วสับซ้ายโอ้โหลูกนี้เฉียวนิดเดียวครับตีเข่าขวาครับขวางเอาไว้แทงเข่าซ้ายครับ
โอ้โห เล็กด้วย
สับศอกซ้าย
โอ้ย
ซ้ายครับเต็มกกหู
สับอีก
ศอกซ้ายมาครับเอาศอกขวาไม่ถึงนะครับเมืองทรัพย์ศอกซ้ายของคัมภีร์เทวดาไม่พลาดนี่ครับความสั้นความยาวเริ่มเห็นครับในยกสอง
เห็นแรกทำไมแรก โอ้ศอกอีกโอ้โหศอกซ้ายได้ดีมากเลยไอ้ โอ้โห มีดคนละเล่ม
เนี่ยครับตาต่อตาฟันต่อฟันเลยครับดอกต่อดอกเลยครับมาเลยครับแลกกันคนละทีครับ
ฟัน โอ้ยเรี่ยวแรงเหลือน้อยนะเมืองทรัพย์โอ้ย
โอ้โหเล่นใหญ่ใส่เต็มครับเวลาสวยๆเวลาดีๆติดตามนะครับ มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ครับช่องพีพีทีวีโอ้โหศอกซ้ายครับ
เดชคัมภีร์ เดชคัมภีร์
มาคัมภีร์เทวดาวันนี้มาแปลกตาเลยครับ
โอ้โห
โอ้นี่ครับเปิดเกมบุกเลยนะครับขวางและสับครับขวางและสับครับ
สมชื่อจริงๆคัมภีร์เทวดาวันนี้มาสมชื่อจริงๆ
เสียบตามมา ขวางเอาไว้ สับหรือเสียบสับหรือเสียบไม่สับไม่เสียบกรรมการแยกออกมา
เนี่ยครับ ลบคำสบประมาทได้แล้วนะครับที่ผ่านมาโอ้โหเนี่ยครับโดนอีกแล้วครับเมืองทรัพย์โอ้โหจังหวะแรกแบบนี้ครับ
จังหวะแรกจังหวะบวกนะครับโอ้โหสลบไปเลยครับมาน้อยและก็ทางด้านของคุณพ่อนะครับ ร้อยตำรวจตรีนิพนธ์สิทธิกุลครับ นี่ครับพอเสริมหัวใจสิงห์
แบก ที่เกมไม่รู้
แต่น้องเขาฟื้นได้สติแล้ว
ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่หลังเกมครับ คนมันเยอะกลัวโควิดด้วยครับ นี่มันครับ
แอดมินแอดมินจะตามติดสถานการณ์หลังเกมแบบนี้เลยครับว่านักมวยนี่เขา มีอาการยังไงนะโดนอะไรตรงไหนนะน่าจะโดนศอกนะครับโดนศอกนะศอกถึงก่อนนะศอกคัมภีร์เทวดาเพราะว่าคัมภีร์เทวดานี่เขาเป็นมวยสูงยาวอยู่แล้วนะ
ศอกเดียว
ก็ค้ำหน้าก็ฟันศอกก็ก็ถึงก่อนนะฮะถึงก่อน
ฟันหลาย
ก็เจ้าเมืองทรัพย์นะ
ฟันหลายศอกแล้ว ฟันเป็นไม่ต่ำกว่า
ก็เป็นฝ่าย
หกเจ็ดศอกอะ
แพ้น็อกไปในยกที่สี่เอ้ยยกที่สองนะฮะ ครับ ยังยังยังแต่ว่าได้สติแล้วฮะน้องก็ได้สติแล้ว น้องเขาได้สติแล้วนะฮะ
นะได้ครับ เพราะว่าเฮียเพียวลากไปลาบกาฬสินธุ์นี่ไง นี่ข้างๆเนี่ย
กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมวยทูเดย์ของเรานะฮะ
คนเหรอ มีหกเจ็ดคน
นะครับ
ไม่ไม่หนุกคนน้อย เล่นยาก
ดีใจครับนะก็ดีใจนี่แบบ ก็ผ่านบทพิสูจน์แล้วหัวจงหัวใจเขาบอกว่าหัวใจเราไม่ดีตอนนี้โอ้โหแข็งขึ้นเรื่อยเก่งขึ้นเรื่อยเลยครับครับซ้อมเตรียมตัวที่ไหน
ที่บ้าน
ที่บ้านเนี่ยนะจะผมจะพ่อนะครับผม พ่อมาด้วยอาพี่เล็กนะ นะครับเป็นไงบ้างลูกชายตอนนี้ก็เรียกว่าลบทำตามมาหลายๆอย่างนะพี่เล็กนะ
โอ้ดีดีดีขึ้นมากดีขึ้นมาก
ครับ
มีความมั่นใจมีความกล้าแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องอาวุธ ทุกอย่าง
ครับ
เริ่มมาเริ่มดีแล้วครับ
ครับ แล้ววันนี้นี่ยังไงเป็นตามเป็นไปตามเกมคือสั่งแรกเลยหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ ปกติผมจะให้คอยคอยตั้งคอยตั้งคอยบวกเฉยๆไม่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 ต้องหนีคอยตั้งคอยบวก
เออเออ วันนี้แปลก
พอดีพอดีได้เสียมาน้อยบอก จัดเลย
<laughs> จัดเลย
จัดเลย
คือรูปร่างเราได้เปรียบสรีระเราได้เปรียบเนาะมันก็เลยสามารถดักดักได้เลือกได้มากกว่าเนาะ
ได้เปรียบด้วยครับ ครับ ครับเลือกได้มากกว่า
ครับผมอ่ะครับปีเทวดาโอ้โหตอนนี้ของเรานี่สี่ไฟติดแล้วนะเนี่ยนะต่อเนื่องแล้วความมั่นอกมั่นใจมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมเนาะ นะฮะอ่าน้ำหนักที่เราเราลดได้น้อยที่สุดนี่น้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสามสามสี่ครับ
สามสามสามสี่ได้นะน้องนะ นะครับก็เริ่มจะกลับเข้ามาเป็นมวยเอกแล้วนะครับอ่ะ ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยสิ
ก็ฝากขอบคุณ ขอบคุณเสี่ยมาน้อยนะครับก็นายกเอกแล้วก็